สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หลายวันเลยนะคะ วันนี้ ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูหลายวันไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ พอดี ที่ทางใต้เนี่ยค่ะ ที่สวนอยู่สงขลานะคะ สวนรวมพันไม้ สวนรวมพันไม้ของดีอยู่จังหวัดสงขลาค่ะเพื่อนๆ พอดี มันมีเรื่องของฝนแล้วก็พายุ เข้าแล้วก็ฝนตกตลอดเลยค่ะเพื่อนๆเลยไม่ได้เข้า มาในสวนเท่าไหร่ นี่ช่วงนี้ก็ยังมีฝนเยอะเหมือนกันค่ะ เมื่อคืนนี้น้ำท่วมไปอีกละลอกนึงแล้วที่สวน ที่ท้ายสวนที่ริมห้วยอะค่ะ วันนี้จะพามาเพื่อนๆมาดูตู้บอนนะคะ เพื่อนๆ บอนสีที่เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูค่ะ ถ้าเราไม่ได้ใส่ตู้หรือว่า เราไม่ได้อบเขาอะค่ะ เขาจะ ยังไงเขาจะโตไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ เพื่อนๆ วันนี้ก็เลยพามาดู ตู้บอนนะคะ เราทำเอา ตามแบบฉบับแบบ ของที่เราหาได้ หาเอาง่ายๆ ใกล้ๆที่สวนเนี่ยค่ะ เพื่อนๆ ทำแบบ สำรองแบบใช้ไปก่อนนะคะ เพื่อนๆ แต่มันก็ได้อยู่นะคะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ จะพามาดู นี่ค่ะเพื่อนๆ ที่สวนเนี่ยมันจะมีไม้ เราเป็นไม้ของในสวนเองค่ะ เป็นลูกไม้เนี่ยเราเอามาใช้แทน แป๊บ เหมือนแป๊บน้ำที่ว่าตู้บอนทั่วๆไปก็จะทำกับไอ้แป๊บน้ำ อะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าที่สวนนี่ มัน มีลูกไม้เรามีไม้อยู่นะคะ เพื่อนๆในสวนเรามีไม้อยู่เยอะ เราก็เลยไปตัด ไม่ต้องออกตังค์ซื้ออีกอะค่ะ เราซื้อเฉพาะไอ้ผ้ายางเนี่ยค่ะ ผ้ายางคลุมแล้วก็ ผ้า ที่ว่ารองขังน้ำไว้ในตู้ค่ะ เพื่อนๆได้ เราทำเอาแบบดัดแปลงเอาแบบง่ายๆก่อนนะคะ เพื่อนๆเอาบอนใส่ไปข้างในก่อน เนี่ยค่ะ เราจะมีลูกไม้เราก็ไปตัดไม้มานะคะ มาประกอบเองอะค่ะ มันอาจจะไม่สวยนะคะ เพื่อนๆ แต่ก็ใช้แก้ขัดไปก่อนได้ค่ะ เพื่อนๆ นี่ค่ะ เอามาต่อแล้วก็เอามาประกอบกันค่ะ เพื่อนๆ เราก็ขังน้ำไว้ข้างใน นี่เพิ่งทำเสร็จ เมื่อวานค่ะ ตู้นี้ ก็ วางได้นะคะ แต่ว่ามันไม่หลายกระถางเท่าไหร่ เดี๋ยวว่าจะทำเพิ่มสัก 2-3 ตู้ค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ นี่เราก็ซื้อพลาสติกมานะคะ เพื่อนๆพลาสติกใส นี่สั่งมาจากใน Lazada ค่ะเพื่อนๆเยอะ ถ้าใครอยากทำก็ลองไปหาดูนะคะ เป็นพลาสติกใส สำหรับคลุมโรงเรือนนะคะ เพื่อนๆ เราเอามาดัดแปลงเอาได้ มันจะใช้ กว้างหน่อยนะคะแต่ว่า ก็ได้อยู่เนี่ยค่ะ ได้เอาบอนมาใส่ไว้แล้วค่ะเพื่อนๆไม่กี่ต้น เนี่ยว่าจะเอามาใส่เพราะว่าบอนมันไม่ค่อยเจริญเติบโตเลยค่ะเพื่อนๆถ้า เราไม่ได้ใส่ตู้อบแบบนี้มันไม่ค่อยงามเพราะว่าธรรมชาติของบอนเนี่ยที่เขาบอกนะคะบอนสีเขาจะชอบแบบ ร้อนชื้นนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ข้างใน เดี๋ยวจะไปย้ายบอนต้น เล็กๆที่ว่าในสวนนะคะเพื่อนๆเอามาใส่ไว้เต็มก็พอได้อยู่ค่ะหลายกระถาง นู่นค่ะ ทางนู้นจะเป็นบอนเล็กๆค่ะ ค่ะอันนี้ ต้นนี้เพิ่งเอามา ลงกระถางเมื่อกี้นะคะเพื่อนๆจากการผ่าต้นนี้คือ ท้าวหิรัญพนาศูนย์ค่ะเพื่อนๆ ที่สวยๆอะค่ะเพื่อนๆท้าวหิรัญพนาศูนย์นี่ ต้นโตก็จะสวยมากนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ อันนี้ไม่รู้ชื่ออะไร เราเอามา ใส่ อันนี้ก็ ไก่ตัวอามค่ะเพื่อนๆแล้วก็ต้นนู้นแดงๆสีแดงๆนู้นก็สีสะเกตค่ะ แล้วเดี๋ยวเนี่ยจะเอาบอนมาใส่เต็มตู้เลยนะคะ จะได้เต็มไปสักตู้หนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราก็ ปิดตู้ เนี่ยค่ะก็จะขังน้ำไว้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะเติมน้ำอีกหน่อยเพราะนี่รู้สึกว่ามันจะนิดๆแต่มันก็ได้แล้วนะคะเพื่อนๆแต่เดี๋ยว เราก็ใส่หลายๆกระถางน้ำมันก็ หล่อเลี้ยงก้นกระถางเองค่ะต้นนี้ มันเป็นบอนเพิ่งลงกระถางหลาย หลายชนิดเลยค่ะต้นนี้ หนุมานจองถนนค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะต้นยังเล็กๆอยู่เนี่ย ถ้ามันอยู่นอกตู้เนี่ยมันจะโตช้าค่ะ แล้วเนี่ยลองใส่ตู้ดูแต่ที่สวน เรายังไม่มีตู้เราก็ทำแบบใส่ถุงอบไปก่อนค่ะเพื่อนๆโตเร็วเหมือนกันถ้าใส่ถุงแต่ว่ามันก็ ใส่ไม่ไหวนะคะถ้าเยอะๆนี่ค่ะ ก็เลยทำตู้ เดี๋ยวจะทำอีกประมาณสัก 4-5 ตู้ค่ะลูกไม้เรามีเยอะค่ะเป็นไม้เนี่ยค่ะเราประกอบเอาถ้าใครมีก็ ลองประกอบดูนะคะเป็นไม้เล็กๆขนาดเท่าแป๊บน้ำอะค่ะที่ว่าเขาใช้ทำตู้บอนเราเอามาประกอบเองมันก็ลดค่าใช้จ่ายไปเยอะค่ะเราซื้อแต่พลาสติกอะไรแบบนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวจะเอาบอนมาใส่ให้เต็มนะคะ ช่วงนี้ ยุ่งอยู่กับการ ทำ ในสวนด้วยค่ะพอดี ว่าจะมาลงต้นไม้เพิ่มก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดู นี่วันนี้มาทำคลิปตู้บอนนะคะตู้บอนดัดแปลงง่ายๆค่ะจากวัสดุที่เรามีแถวๆบ้านนะคะ นี่ค่ะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะพามาดูใหม่นะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะใครสนใจ อยากจะทำลองเอาไปดัดแปลงไป พลิกแพลงเอาดูนะคะเราหาวัสดุง่ายๆแถวๆบ้านเราอะค่ะ นี่พอเราใส่ เข้าไปเราก็ปิด ให้เขาอบอากาศอย่างนี้ค่ะ มันจะได้เจริญเติบโต ไวๆแบบตู้อบทั่วๆไปมันน่าจะได้อยู่นะคะเพื่อนๆ นี่ เดี๋ยวจะเอาไอ้2-3กระถางนี้ไปใส่ด้วยค่ะเพื่อนๆ อันนี้เป็น อะไรแล้วจำชื่อไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาลงตู้อบด้วยอันนี้โบเงินสองต้นนี้เป็นโบเงินนะคะสีอันนี้เป็นสีขาวสวยสองต้นนี้เป็นโบเงินนะคะเดี๋ยวจะเอาลงตู้ให้หมดเลยนะคะเพื่อนๆแล้ว คอยดูนะคะว่าพอลงตู้แล้วบอนมันจะมีลักษณะแตกต่างขึ้นมาไหมมันจะสวย ขึ้นมาเหมือนที่ว่าเขาเลี้ยงกันทั่วๆไปไหมคะนี่ก็เพิ่งทำตู้แรกอะค่ะเพื่อนๆ เราดัดแปลงเอาตามที่เรามีค่ะ ตามวัสดุที่เรามี เดี๋ยววันหลังจะมาทำคลิปให้ดูใหม่นะคะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ